คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกม Tomb Raider 1-3 Remaster กันนะครับ แต่ว่าผมขอมาพูดเฉพาะของเครื่อง Nintendo Switch นะครับ จะบอกว่า ถ้าคุณผู้ชมซื้อของ Nintendo Switch มาเล่นนะครับ บอกเลยว่าน่าจะฟินไม่แพ้กับฝั่ง PlayStation กับ Xbox และ PC เลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับผม ไปจ้า พอเข้าเกมมาปุ๊บนะครับ นี่ก็จะมี title Tomb Raider แบบนี้ ถ้ากดลงอีกนะครับ คุณผู้ชมก็จะเข้าไปเล่นเกม Tomb Raider 2 ได้เลยนะครับผม แล้วก็พอลงมาอีก นี่ Tomb Raider 3 ครับผม แล้วกดลงอีก เฮ้ย ไม่มีแล้ว มีแค่นี้จริงๆครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง 3 ส่วนนี้นะครับผม ซึ่งถ้าคุณผู้ชม อยู่ที่หน้าจอ title 1 2 3 นะครับ เหมือนกันหมดเลยครับผม นั่นก็คือโหมด Control Sound แล้วก็ Extras นะครับ ซึ่งโหมด Control เนี่ยคุณผู้ชมสามารถปรับ Tank Control เนี่ยเป็น Modern Control ได้ ถามว่า Modern Control คืออะไร เดี๋ยวตอนเข้าเกมจะอธิบายอีกทีละกันนะครับ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนจอยจะติ๊กถูก Walk to Action ไหม Action Indicators ไหม มีปรับสั่นไหม Dead Zone เป็นเท่าไหร่ เรื่องของมุมกล้องนะครับ อันนี้เรื่องของมุมกล้องแล้วก็ sensitivity เดี๋ยวปรับเป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ sound นะครับนี่คุณผู้ชมสามารถปรับเสียง sound แล้วก็ sound effect ได้ แต่คุณผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ้าคุณผู้ชมปรับ sound effect แล้วก็เสียงเพลงนะครับ สมมติว่าปรับระดับนี้นะครับ มันจะไปกระทบกับภาค 1 2 ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นง่ายๆ คือต้องระวังด้วยนะครับ คือเวลาคุณผู้ชมเล่นแต่ละภาคก็ต้องไปปรับใหม่ว่าเฮ้ยจะให้เสียงเพลงกับเสียงเอฟเฟกต์เป็นอย่างไรตามที่เราต้องการอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Extra เนี่ยก็คือนี่ฮะไม่มีอะไรมากครับดูEULA แล้วก็เครดิตนะครับ มีแค่นี้แหละครับผม โอเค แล้วก็ทุกภาคเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับ ว่าจะเป็นรูปพาสปอร์ตแล้วก็เป็นรูปภาพลาล่าโฮมอันนี้ละในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่าทั้ง 3 ภาคนี้เป็นอย่างไรนะครับผม โอเค นี่ก็คือหน้าจอ title ทั้งหมดของ Tomb Raider 1 2 3 นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงตัวเกม Tomb Raider 1 2 3 Remaster กันว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่า ทั้ง 3 ภาคนี้ระบบการเล่นอะไรนู่นนั่นนี่เป็นอย่างไรนะครับผมไม่ใช่นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับ มาฟังกันเลยจ้า สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเรากดพาสปอร์ตเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับ แล้วทีนี้เราเข้า New Game ปุ๊บนี่มันจะมีอยู่ 2 โหมดเลยครับ ก็คือเป็นโหมด New Game แล้วก็ Unfinished Business นะครับ อันนี้ภาคแรกเนาะลืมบอกไป ถ้าเป็น New Game เนี่ยหมายถึงคุณผู้ชมเข้าเกมเต็มเลย แต่อันเนี้ยเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมันเปรียบเสมือน demo ของเกมนี้นะครับผม ต่อมาภาค 2 ครับก็อีหลอบเดียวกันเลยครับ ภาค 2 เนี่ยมันจะเป็นการเข้าตัวเกมเต็ม แล้วก็ เข้า Golden Mask เนี่ยซึ่งเปรียบเสมือนการเล่น demo Tomb Raider ภาค 2 ในสมัยนั้นนะครับผม แล้วก็ภาค 3 ครับผม นี่ภาค 3 นี่คือคุณผู้ชมก็เข้าตัวเกมเต็มได้เลยสำหรับ New Game แล้วก็ The Lost Artifact เนี่ยก็เปรียบเสมือน การเล่น demo ของ Tomb Raider ภาค 3 นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดปุ่มหนึ่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยน background หน้าจอ title เนี่ยนี่เป็นแบบสมัย PC หรือสมัย Play 1 ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำแบบนี้ได้ ทั้ง 3 ภาคเลยนะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ โอเค ต่อไปนั่นก็คือเรื่องของ CG Movie นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนกราฟิก CG Movie เนี่ยฮะ เป็นสมัยยุค 90 ได้ หรือว่าเป็นกราฟิกแบบ Remaster ได้ด้วยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ตอนเข้าเกมปุ๊บ นี่ก็จะขึ้นหน้าจอ Loading แบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ นี่คือกราฟิกของ Remaster ในปัจจุบันนี้นะครับผม นี่ฮะ ซึ่งความเจ๋งอีกอย่างคือในระหว่างที่คุณผู้ชมเล่นนะครับ เราสามารถกดปุ่มหนึ่งนี่ฮะ นี่เป็นกราฟิกสมัยยุค 90 ได้ด้วยนะครับผม แต่ว่ากราฟิกยุค 90 เนี่ย frame rate จะเป็น 30 ตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟิก remaster นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนต้นนะครับ ว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อบนสวิตเนี่ยมีฟินแน่นอน นั่นก็คือกราฟิก remaster เนี่ยเป็น 60 fps ตลอดเกมจ้า ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ทีนี้เวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider 1 2 3 นะครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ กระเป๋าพยาบาลนะครับผม ถามว่ามันเหมือนกันอย่างไรเหรอ เอาง่ายๆเลยครับ ต้องย้อนไปเมื่อตอนยุค 90 เนี่ย กระเป๋าพยาบาลเนี่ย สัญลักษณ์บวกเนี่ยมันจะเป็นสีแดง แต่ว่าในเวอร์ชัน remaster เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยครับผม พูดง่ายๆเลยก็คือเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider 1 2 3 Remaster เนี่ย กระเป๋าพยาบาลทั้ง Small Medi Pack กับLarge Medi Pack เนี่ย มันจะเป็นพยาบาลสีเขียวตลอดเกมทั้ง 3 ภาคเลยครับผม นี่ฮะ รวมทั้งเวลาคุณผู้ชมเล่นกราฟิกแบบ คลาสสิกอ่ะหรือว่าสมัยยุค 90 เนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ พยาบาลเนี่ยมันจะเป็นรูปสีเขียวอะครับ และเวลาคุณผู้ชมสู้กับบอสนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมปรับกราฟิกเป็น remaster เนี่ยบอกเลยว่าผมชอบอย่างมากเลย นั่นก็เพราะว่า บอสเนี่ยมันจะมีเกจพลังด้วยนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมปรับกราฟิกเป็นสมัยยุค 90 นะครับ มันไม่มีเกจพลังบอสนะครับผม ทีนี้ถามว่า Tank Controls กับ Modern Controls เนี่ยมันคืออะไรนะครับขออธิบายอย่างนี้เลยนะครับ Tank Controls เนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นการบังคับเหมือนสมัยที่คุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider 1 2 3 บนเครื่อง Play 1 นั่นแหละครับ ส่วน Modern Controls เนี่ยคืออะไรเหรอ มาดูกันครับ เอาง่ายๆเลยก็คือการบังคับเหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่นเกมTomb Raider Reboot 3 ภาคที่คุณผู้ชมได้เล่นไปนั่นแหละครับผมนี่ฮะคืออันนี้คุณผู้ชมดูไม่ผิดหรอกครับ พอเป็น Modern Control ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้จริง ๆ เลยนะครับผม แล้วก็เวลาชักปืนเนี่ยจะต้องกดค้างตลอดนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้เลยฮะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมปล่อยปุ่ม เอาปืนออกนะครับ เนี่ยฮะไปเลยครับคือจะเป็นโหมดปกติไปเลยนะครับผม แล้วก็การกดกระโดดกดเดินอะไรนี่คือไม่เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เราไม่สามารถ เขาเรียกกันดีอะ กดมองเหมือนกับสมัยเล่น Tomb Raider 1 2 3 ได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะใช้อนาล็อกขวาเนี่ยทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยใน Tank Control นะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้อนาล็อกขวาเนี่ยมองแบบนี้ได้ด้วยนะครับนอกจากมองแบบดั้งเดิมนะครับเนี่ยมองแบบดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยฮะอันนี้ใช้อนาล็อกขวาเอาอีกทีละกันอันนี้มองแบบดั้งเดิมนี่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมกด L3 R3 พร้อมกันนะครับผมนี่ฮะถามว่านี่คืออะไรเหรอจริงๆแล้วมันคือการตั้งท่า pose เพื่อถ่ายรูป screenshot นั่นเองนะครับสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมตั้งมุมกล้องแบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะมีให้เราตั้งว่าเอ้ยเราจะตั้งมุมกล้องแบบใดตามใจฉันเลยนะครับสมมติว่าผมตั้งอย่างนี้ละกันเนาะแล้วทีนี้คุณผู้ชมตั้งท่า pose เนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยตั้งท่า pose เนี่ยมันจะมีหลายแบบเลยแล้วก็ face เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอันนี้มันต้องไปด้านหน้านะฮะเนี่ยฮะไปด้านหน้าเรียบร้อยปื๊ดนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ตั้งละนี่โอ้โห <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะ เนี่ยฮะตั้งเรียบร้อยแล้วตั้งท่า pose กับหน้าแล้วก็ outfit เนี่ยหรือชุดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนี่แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกเลยอันนี้เป็นชุดภาค2นะครับอันนี้ชุดภาค2นี่ฮะประมาณนี้เลยเปิดอันนี้ชุดภาค3นี่แล้วก็ weapon เนี่ยคุณผู้ชมชอบอาวุธแบบใดก็เลือกว่ากันไปเสร็จแล้วทีนี้นะครับพอคุณผู้ชมตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับอย่ากด back เด็ดขาดถ้ากด back คุณผู้ชมต้องมาตั้งค่าใหม่เลยนะครับให้คุณผู้ชมกด Hide UI ไปแล้วกดถ่าย screenshot ตามปกติไปเลยนะครับผม เนี่ยผมกาย ถ่าย screenshot ไปเรียบร้อยแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ไปดูในแกลเลอรี่ในเครื่องนั้นๆได้เลยนะครับผม นี่คือประโยชน์ของการกดปุ่ม L3 R3 ละกันเนาะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับว่าคุณผู้ชมสามารถทำอะไรได้บ้างและกดอะไรได้บ้างเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider 1-3 Remaster นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเข้าเกมกันทีละภาคโดยสังเขปนะครับขอเริ่มจากภาคแรกกันก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้เราเข้าภาค1แล้วนะครับผม ภาค1เนี่ยต้องขอบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่ามันมีระบบการเล่นเพิ่มเติมซึ่งในเวอร์ชันก่อนๆเนี่ยไม่เคยใส่เลยและเอาจริงๆนะครับ gameplay ที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยถูกเอามาใส่ครั้งแรกใน Tomb Raider 2 บน Play 1 ในสมัยนั้นนะครับผมระบบที่ว่านั้นคืออะไรเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการกระโดดเนี่ยคุณผู้ชมคงทราบดีว่ามีกระโดดอย่างนี้แล้วก็ตีลังกากลับหลังอย่างนี้เพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมกดกระโดดแบบนี้แล้วเรารีบกดกลิ้งนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับกระโดดตีลังกากลับหลังก็เช่นกันนะครับนี่ฮะกดปุ๊บแล้วเรารีบกดกลิ้งเลยนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนอกจากนี้นะครับตอนที่คุณผู้ชมดำน้ำเนี่ย ก็สามารถกดแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผม ขอย้ำอีกทีนะครับว่าระบบ gameplay เนี้ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยถูกใช้ครั้งแรกในสมัย Tomb Raider ภาค 2 บน Play 1 นะครับแต่ว่าใน Tomb Raider 1 เนี่ยเวอร์ชัน Remaster เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมทีนี้เรามาดู กราฟิกสมัยก่อนบ้างนะครับ กราฟิกสมัยก่อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมนี่ฮะแบบนี้เลยครับรวมทั้งตอนดำน้ำด้วยจ้านี่แบบนี้เลยครับปึ๊บนี่ ซึ่งเอาจริงๆผมจำไม่ได้แล้วครับว่า บน iOS Android เนี่ยมันสามารถกดได้หรือเปล่าหรือว่ามันกดเหมือนสมัย Play 1นี่แหละครับแต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นคือใน Remaster เนี่ยสามารถทำได้อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนวิธีการเซฟนะครับผมสรุปง่ายๆเลยก็คือวิธีการเซฟเนี่ยเหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider 1 ต้นฉบับเนี่ยบน PC เลยครับก็คือคุณผู้ชมสามารถเซฟ everywhere ได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมตายนะครับเหมือนกับสมัย Play 1 และ PC เลยคือยังไงซะคุณผู้ชมก็ต้องบันโหลดเซฟเพื่อเริ่มที่จุดนั้นๆอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตมาที่ฉากที่เราคุ้นเคยที่สุดเวลาคุณผู้ชมเล่นเกม Tomb Raider 1 นะครับนั่นก็คือฉากที่สู้กับ T-Rex นะครับคือเดิมทีแล้วเนี่ยในสมัย ของ Play 1 หรือ PC เนี่ยมันจะมืดอย่างนี้แต่ว่าถ้าของ Remaster นะครับนี่มีท้องฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าบรรยากาศแบบนี้ยังสู้ของเวอร์ชันรีเมคไม่ได้รีเมคที่ว่าเนี่ยนั่นก็คือ Tomb Raider Anniversary นะครับในฉากที่เจอไดโนเสาร์ที่เป็นทุ่งราบแบบนี้สวยกว่าเยอะเลยนะครับผม เนี่ยฮะแต่ว่าเวอร์ชันนี้อย่างน้อยก็คือเนี่ยยังมีแสงสว่างอยู่บ้างมันก็สมจริงไปอีกแบบหนึ่งละกันนะครับผม ทีนี้คุณผู้ชมสังเกตทรงผมของลาล่านะครับหมายถึงสังเกตที่ด้านหลังนะครับ ถ้าในเวอร์ชันคลาสสิกเนี่ยนี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้แต่ว่าถ้าในเวอร์ชัน remaster เนี่ยจะเหมือนกับในเวอร์ชันรีเมคตัว Anniversary เลยครับที่ว่ามันจะเป็นทรงผมเปียแบบนี้ครับผม เนี่ยฮะตามนี้เลยจ้า ต่อไปนะครับเราจะมาลุยภาค 2 กันโดยสังเขปนะครับผมไปกันเลยจ้า เดี๋ยวภาค 2 ผมลุยในสภาพ ภาพที่เป็น remaster ก่อนนะครับผม นี่ฮะภาพ remaster ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพกราฟิกยุค 90 นะครับ ประมาณนี้เลยครับเนี่ย ผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับว่าถ้ากราฟิกในเวอร์ชัน remaster เนี่ยมันจะเพิ่ม detail มาพอสมควรเลยครับผมเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่เนี้ย นี่ฮะ ใบไม้ที่อยู่ตรงเนี้ย remaster นี่โอ้โหอย่างสวยแต่ว่าเวอร์ชันก่อนนี่คือใบไม้อย่างน้อยเลยนะครับผม เพราะแน่นอนว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนกับปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนกันไงครับผมในยุคนั้น เนี่ยฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Tomb Raider 2 ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ มาลุยภาค 3 กันบ้างนะครับผมไปกันเลยจ้า นี่ฮะ นี่ภาค 3 เสียงก็ยังเหมือนกับในภาค 3 เลยครับ เสียงยิงปืนนะครับผม เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับ ไม่ต้องเก็บกับอะไรมาก เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนี่โอ้โหมาถึงก็เจอกับดักเลยครับ นี่ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับว่าภาค 3 เนี่ยระบบการเล่นเนี่ยมันจะหลากหลายกว่าภาคนี้หน่อยฮะ หลากหลายกว่าภาค 2 ครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยการเก็บกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ จะต่างจาก กราฟิก ยุคคลาสสิกนิดนึงเท่านั้นเองครับ นี่ฮะ โอเค เบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Tomb Raider 3 นะครับ ผมรู้สึกว่ากราฟิกในเกมนี้ขอบอกเลยว่าสอบผ่านครับผม แน่นอนว่าเป็น frame rate 60 fps แล้วก็กราฟิกนี่คือสวยมากเลยครับผม ถ้าคุณผู้ชมเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ แต่ว่าที่ผมจะติดอยู่อย่างเดียวก็คือโดยเฉพาะ Tomb Raider ภาคแรกเนี่ย เวลาเล่นกราฟิก remaster เนี่ย พอเข้าไปที่จุดนั้นๆน่ะที่มันมืดๆเนี่ยบางทีมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนกราฟิกเนี่ยเป็นแบบ กราฟิกคลาสสิกหรือกราฟิกแบบยุค 90 เนี่ยมันถึงจะมองเห็นจุดที่มันมืดนั้นๆ เวลาเล่นเกมนี้ด้วยกราฟิก remaster นะครับ นอกจากนี้พอผมมาเล่นเกม Tomb Raider 1-3 Remaster แล้วเนี่ยทำเอาแบบว่าโอ้ผมคิดถึงสมัยที่ผมเล่นบน Play 1 เลยนะครับผม นี่คือความรู้สึกหลังเล่นโดยสังเขปเกม Tomb Raider 1-3 Remaster ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการ GAMETALK ตามใจฉันนะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้พูดเอาไว้ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละจ้า สวัสดีครับ